ต่อไปเป็นแมตช์ของทางฝั่ง SOTA นะครับ โดยมีด้วยกันทั้งหมด 4 แมตช์ มาดูกันครับว่ามีแมตช์อะไรบ้าง คู่แรกเป็นการเจอกันของอเล็กซ์ กาแลนส์ คริส ลินซี่ และไบทัล แมตช์นี้เหมือนจะเป็นแมตช์อุ่นเครื่องสำหรับผู้ท้าชิงแชมป์ทีวีอันดับหนึ่งไบทัลนะครับ ดูจากฝีมือแล้วไบทัลเหนือกว่าทั้งสองคนมาก น่าจะเอาชนะไปได้อย่างไม่ยากเย็นเท่าไหร่ ต่อไปเป็นแมตช์สามเส้าอีกคู่หนึ่งครับ การเจอกันของเรฟ เกนจิ และดาร์คอสุราโอนิ เป็นคู่รีแมตช์จาก SOTA ที่ผ่านมา โดยเรฟเพิ่งแพ้ให้กับอสุราไป ทำให้เขาได้ขอรีแมตช์กับ GM Sax และเขาก็ได้รีแมตช์สมใจ แต่ว่า GM ได้แถมเกนจิ ครึ่งหนึ่งของผู้ท้าชิงแชมป์ Termination เข้ามาในแมตช์นี้ด้วย ทำให้แมตช์นี้กลายเป็นแมตช์สามเส้าไปโดยปริยาย คู่ต่อไปคือการเจอกันของแอมมี่ทิวลิป และดราม่ามิดไนท์ คู่นี้เป็นคู่หาผู้ท้าชิงแชมป์อันดับหนึ่งของแชมป์ทีวีนะครับ โดยออมมี่เพิ่งแพ้เบนส์มาในการต่อสู้หาผู้ท้าชิงแชมป์อันดับหนึ่งใน SOTA ที่ผ่านมา ทำให้เขาได้โอกาสอีกครั้งในสยาม Survivor ครั้งนี้ โดยคู่ต่อสู้ครั้งนี้เปลี่ยนเป็นอดีตผู้ท้าชิงแชมป์อันดับหนึ่งแชมป์ไททันดราม่ามิดไนท์แทน ซึ่งใน SOTA อาทิตย์ที่ผ่านมาดราม่าก็เป็นฝ่ายเปิดฉากเล่นงานไปก่อน คู่นี้ดราม่าอาจจะมองว่าเป็นตัวเต็งอยู่นิดๆ แต่ทิวลิปเองก็เป็นอดีตแชมป์อยู่หลายสมัย อาจจะใช้ประสบการณ์ในเวทีใหญ่ที่มีมากกว่าให้เป็นประโยชน์ ต่อไปเป็นคู่เอกของทางฝั่ง SOTA ครับ แมตช์5เส้าหาผู้ท้าชิงแชมป์อันดับหนึ่งของแชมป์ไททัน โดยเป็นการเจอกันของจอห์นนี่พอล แกมบิต แจ็คโก้ เดวิน และเดรก เริ่มกันที่จอห์นนี่พล แม้ว่าหลังๆฟอร์มจะไม่ดีมากนัก แต่ก็สร้างปัญหากับคริสเดตี้ได้ไม่น้อย แกมบิตเองก็แพ้ติดต่อกันมาหลายสัปดาห์ ส่วนแจ็คโก้ก็ไม่ทราบว่าเด็กในค่ายของดราม่ามิดไนท์เข้ามาร่วมในแมตช์นี้ได้ยังไง ส่วนเดวินก็มีแมตช์ชิงแชมป์ Termination รออยู่แล้ว คู่นี้เขาอาจจะต้องเก็บแรงไว้ซะหน่อย ส่วนเดรกแม้จะเปิดตัวได้สวยใน SOTA แต่ว่าหลังๆฟอร์มก็ตกลงเรื่อยๆ อาจจะเป็นเรื่องยากที่เขาอาจจะเอาชนะไป ตัวเต็งของแมตช์นี้เลยน่าจะเป็นจอห์นนี่พลและแกมบิตที่จะต้องการหาตำแหน่งแชมป์มาคาดเอวเขาบ้างสักที